โอ้โห
โอ้เอ็นดู
ทำไมน่ารัก โตมาด้วยกันเลยอ่ะเลี้ยงไว้กี่ตัวคะ
13 ตัวค่ะ
โอ้โห
13 ตัว
เลี้ยงไว้ขายนมค่ะ
นมควายเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เราไม่ได้ขายเนื้อเขาใช่ไหมคะลูก
ไม่ค่ะ เพราะว่าเราเอ็นดูควายค่ะ
โอ้เรารักเขาแล้วเนาะ
อ๋อเลี้ยงเอาแต่นมอย่างเดียว
หนูต้องฟังเสียงแล้วตอบไปว่า
โอ้โห
โห
หนูได้ยินเสียงควายกี่ตัว
ใจโหด
ยากอันนี้ยากอันนี้ยากมากอันนี้ยากมาก
ใครจะไปรู้เนาะ
3ค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย เอาให้น่ารัก
โอ้ยน่ารัก
<laughs> น่ารักอ่ะ
โอ้โห โอ้โห
โอ้เอ็นดู
โตมาด้วยกันเลยอ่ะ โอ้โห
<laughs> ไม่กลัวด้วยนะ
ตัวน้อย
เออเก่งอ่ะ
โอ้โห
ชอบผมอ่ะ
ยังเจอ
<laughs> เท่อะ
เดินมาอีกหน่อยลูกตรงกากบาทเห็นไหมนั่นแหละสวัสดีครับ
อืม สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ หนูชื่อศรีดาวันหิมทานนท์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อเล่นชื่อน้องกาฟิลค่ะ อายุ 8 ปีขึ้นป.2 อยู่โรงเรียนวัดโคกมะม่วงค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
นึกว่าผู้ชาย
สาวน้อยนี่เรานึกว่าเด็กผู้ชายเพราะดูทะโมนมาก
จริง ใช่
แล้วเมื่อกี้ที่เห็นอะควายในรูปอะลูกเป็นของที่บ้านเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เลี้ยงไว้กี่ตัวคะ
13 ตัวค่ะ
โอ้โห
13 ตัว
เลี้ยงไว้ทำอะไรเลี้ยงไว้ทำอะไรลูก
เลี้ยงไว้ขายนมค่ะ
นมควายเหรอคะ
ใช่ค่ะ
หืม
น้องควาย13ตัวเนี่ย มีชื่อหมดไหม
หมดค่ะ
บอกชื่อมาสิ
มีชาบู น้องสาวใหญ่ โมล่า น้องสาวนุ้ยค่ะ แล้วก็โมลู่
ครับ
ไม้ไผ่
ครับ
แล้วก็ โมลู่ค่ะ แล้วก็
เฮ้ย เริ่มซ้ำแล้วนะ
ซ้ำนะ เร็วเร็วจะหมดเวลาแล้วลูกเร็ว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  ใครอีก
ชาบู
ช้าวนแล้ว
ชาบูวนแล้วชาบูวนแล้วนะ
ชาบูกับลูลู่เนี่ยบนสองรอบแล้ว
วนแล้ว อาจจะจำได้ไม่หมด13 ตัวนะ
โอ้ เมื่อกี้เพิ่งมา6ตัวนะแสดงว่าอีก7ตัวงอนแล้วเนี่ยน้อยใจกับฟิวแล้วจำชื่อเขาไม่ได้
เออ
สนิทกับ ตัวไหนที่สุด
น้องโมล่าค่ะ
โมล่า
โมล่า
ที่อยู่ในรูปใช่ไหมที่เรา
ใช่
มีชื่อฟาร์มไหมครับ
มีค่ะ
ชื่อฟาร์มว่า
ทวีชัยฟาร์มค่ะ
เหรอนี่เป็นของใครฮะชื่อใคร
ชื่อของตาค่ะ
อ๋อทวีชัยคุณตา
คุณตา
แสดงว่าฟาร์มนี้คุณตาเป็นเจ้าของงี้เหรอคะ แล้วเวลาเราเล่นเนี่ยตอนนี้เราเห็นเล่นกับควายแล้ว มีเล่นอย่างอื่นอีกไหมลูก
แข่งวิ่งกับควายค่ะ
แข่งวิ่ง
แข่งวิ่งกับควาย มาแล้ว
หนูไปส่งเขาแข่งหรือว่าชอบวิ่งแข่งกับควายเฉยๆ
เฮ้ย
ชอบวิ่งกับแข่งกับควายเอาเฉยๆค่ะ
เอาเหรอแล้วใครชนะลูก
อ๋อ
บางวันก็ควายค่ะ
บางวันก็เราเหรอโอ
โอ้เก่ง
้
โอ้
ว่ะ
ทำไมเราถึงชอบควายคะ
เพราะว่าควายจะมีประโยชน์ค่ะ
ประโยชน์อะไรครับ
ประโยชน์เพราะว่าเราจะได้เงินมาเลี้ยงครอบครัวค่ะ
ขายนมควาย
ขายนมควายเราไม่ได้ขายเนื้อเขาใช่ไหมคะลูก
ไม่ค่ะ
ถ้ามีคนมาขอซื้อบอกว่าซื้อเอาไป เข้าโรงงานเลยให้ออกมาเป็นเนื้ออย่างเงี้ยขายไหม
ไม่ขายค่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเราเอ็นดูควายค่ะ
โอ้เรารักเขาแล้วเนาะ
เดียว
เอาละวันนี้โอ้โหนี่ ต้องมาโชว์อะไรที่เกี่ยวกับน้องควายแน่ๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
วิ่งแข่ง
วิ่งแข่ง
วิ่งแข่งกับควาย
วิ่งแข่ง
แล้วความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรลูก
รถจักรยานค่ะ
รถจักรยาน
เอาไปแข่งกับน้องควายเปล่า
ยังไม่เคยมีเลยเหรอคะ
ไม่เคยมีค่ะ
นะอยากขี่จักรยานเนาะ เอาให้เต็มที่เลยนะ พร้อมไหมลูก
พร้อมค่ะ
เชิญค่ะ
สวัสดีลูก ขอบคุณที่มารายการนะครับ เรื่องการครับ1วันเนี่ยกาฟิลก็ช่วยที่บ้านดูแลควายอย่างไรวันนี้เรามีภาพมาฝากกาฟิลลูกไปยืนข้างๆลุงป๋องกันดีกว่า
มาข้างนี้เลยลูก
ทีมงานครับขอชมภาพครับ เราพาทุกท่านไปที่อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ที่นี่คือทวีชัยฟาร์มครับ นี่มีพลังงานลมด้วยนะครับ นี่คุณตาป่ะ
คุณตาค่ะ
ตาเนาะ
โอ้โห
ตัวนี้ชื่ออะไรลูก
น้องสาวใหญ่ค่ะ
เสาใหญ่นี่เสาใหญ่
เสาใหญ่
โอ้โห ลากสุดแรงเลย
ลากไหวเหรอเก่งนะ
โอ้โห กระโดดขึ้นอย่างนี้เลยเหรอ
ทีเดียวเลยอ่ะ
สวยนะ
คือควายเขาต้องยอมให้เล่นด้วยนะเขาต้องรู้สึกเป็นมิตรอะครับ เอาละครับ พอไปแช่ในปลักควายเสร็จแล้วก็ล้างทำความสะอาดครับ
นี่8 ขวบนะเนี่ย
เก่งจังเลยลูก ขยันจังเลย
ล้าง
พออาบน้ำให้น้องควายเสร็จแล้วต้องอาบให้ตัวเองต่อด้วยเพราะมันเปียกทั้งคู่ตอนนี้ครับ
เหมือนเล่นน้ำ
แต่น่าสนุกอะ
ให้อาหารเนาะ
ไปเจอได้ยังไง
ก็คงเหมือนเด็กๆเลี้ยงแมวเลี้ยงหมาเนาะนี่ก็เลี้ยงควาย
กวาดเองด้วยอ่ะ
โอ้โห
นี่คือหนึ่งวันของน้องกาฟิลครับเขาช่วยทำแบบนี้ครับ
เป็นนะคุณนะกวาดคล่องเลยนะเป็นเลยอ่ะ
อะไรที่ไม่ใช้ก็กวาดทิ้งครับแล้วก็ทำความสะอาดเนาะ หนูทำตามใครสอนลูกใครสอนหนู
คุณยายค่ะ
คุณยาย มีผู้ใหญ่ทำให้ดูนะครับนี่คุณตาครับคุณตารีดนมควายครับ
ไม่ค่อยเคยเห็น
ต้องใช้แรงเหมือนกันนะครับต้องรู้จังหวะ
ทำกับเขาบ้าง
นี่ไงรีดได้
กาฟิลทำได้ครับเพียงแต่ว่าแรงยังไม่เท่าผู้ใหญ่ นี่ครับ
ได้
อันนี้มันกินได้เลยไหมลูก
กินได้ค่ะ
คือจริงๆแล้วอ่ะถ้าเกิดมันผ่านกระบวนการก่อนจะดีกว่าแต่กาฟิลเขากินแต่เด็ก
อ๋อ
เขากินแต่เด็กคือถ้าผ่านกระบวนการความร้อนจะดีกว่าสำหรับคนทั่วไปนะครับแต่กาฟิลเนี่ยเขากินแต่เด็กครับที่บ้านบอกกินได้ อันนี้ปรุงแต่งแล้วนะครับ นี่คือที่เราทำขายใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
อะไรบัฟมี่เหรอ
เนี่ยครับบัฟมี่ครับบัฟมี่นมควายนะลูกขวดนึงกี่บาทอะลูก
45 บาทค่ะ
45 บาทนี่ต้มเองเลย
บัฟมี่อ๋อ buffalo
บัฟมี่
บัฟมี่
นี่พาสเจอร์ไรซ์แล้วครับ ท่านผู้การครับเราได้รู้จักกับน้องกาฟิลมาพอสมควรแล้วได้เวลาเข้าสู่ภารกิจ
จ้ะ
เราอยากรู้ว่าจำนวนควาย13ตัวของกาฟิลเนี่ยเขารู้จักทั้ง13ตัวดีแค่ไหน
นั่นแน่
ขอท้าเกมหนูได้ไหมลูก
ได้ค่ะ
ท้าเกมหนูได้หนูทายว่า สิ่งที่หนูเห็นต่อไปนี้คือควายชื่ออะไรนะลูก
ค่ะ
ลองดูนะ สู้ไม่สู้
สู้
สู้สิ
มา
ยากนะเพราะเมื่อกี้เรายังตอบวนอยู่เลยนะ
ทีมงานครับเข้าสู่ภารกิจครับข้อแรกมาครับ
ไอ้ยะ
เนี่ยแป๊บเดียวเลย
เดี๋ยว
แป๊บเดียวเลย
ยังไม่เห็นหัวควายเลยนะ
แค่นี้ครับเห็นผิวเห็นหาง
โอ้ย
ง่ายหรือยากลูกข้อนี้
ง่ายค่ะ
โอ้โหเขาสนิทกันนะ
คือเขาคุ้นนะครับกาฟิลลูกคือพวกเรารู้สึกว่ายากแต่หนูว่าง่าย หนูจับสังเกตอะไรด้วยลูก
หูค่ะ
หูเหรอ
ใช่ค่ะ
นี่คือหูของควายที่ชื่อว่าอะไรลูก
น้องเกดค่ะ
น้องเกด
ใช่ค่ะ
หูเขามีลักษณะยังไงลูก
หูน้องจะขาวค่ะ
ทีมงานครับพี่ซุปขอภาพหูขึ้นได้ไหมครับเอาเฉพาะหูเลยเขาบอกหูน้องจะขาว
หูขาว
กาฟิลบอกหูน้องจะขาว ตรงไหนคือหูลูกหนูเดินไปชี้ดูหน่อยสิลูก
มันแผงคอนะ
เหรอ
ค่ะ
อันนี้คือหูเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อหูเขามีขนเหรอลูก
ทำไมเราไม่คุ้นเลย
แล้วไอ้ตรงด้านหลังนี่คือส่วนไหนอะลูกที่เราเห็นเนี่ย
คอ
อ๋อนี่คอ อ๋อแล้วนี่คือหู
อุ้ยแต่คอ
13 ตัวเนี่ยถ้าหูแบบเนี้ยคิดว่าคือ
น้องเกดค่ะ
น้องเกด น้องเกดใช่หรือไม่ น้องเกดถูกต้องครับ โอ้นี่คือหูจริงๆด้วยอ๋อมันซูมไงมันซูมมันขยายน้องเกดถูกต้องลูกเก่งมากลูก ต่อไปโจทย์ยากขึ้นนะ หนูต้องฟังเสียง แล้วตอบได้ว่า
โอ้
เสียงเนี่ย คือเสียงของควายที่ชื่ออะไร ฟังเฉพาะเสียงต้องขอปิดตานะลูกได้ไหมเดี๋ยวให้พี่หม่อนมาช่วยปิดตาพี่หม่อนเชิญครับ ขอทดสอบได้ไหมว่าหนูเห็นไหม ตอนนี้ชูกี่นิ้วลูก
1 นิ้วค่ะ
ไม่เห็นละ เนี่ยอันนี้มืดสนิทเลยครับ เดี๋ยวจะมีเสียงให้หนูได้ยินนะลูก แต่พวกเราจะเห็นภาพด้วย
ครับ
กาฟิลลูก ที่จะได้ยินต่อไปนี้ คือควายชื่อว่าอะไรท่านผู้การครับเราต้องเก็บอาการนิดนึงนะครับ
ครับ
ทีมงานครับมาครับ
น้องโมลู่ค่ะ
หนูได้ยินว่าคือโมลู่ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ฟังอีกทีได้ไหมลูกลองฟังอีกทีนะ
น้องไม้ไผ่ค่ะ
เดี๋ยวนะ หนูคิดว่ามีกี่ตัวลูก
2ค่ะ
ได้ยินเสียงตัวไหนก็ตัวไหนบ้างลูก
น้องโมลู่กับน้องไม้ไผ่ค่ะ
โมลู่ทำเสียงยังไงลูก
น้องจะรัวลิ้นค่ะ
รัวลิ้นเหรอเราลองเลียนเสียงก็ได้ไหมลูกเช่นยังไงลูกเสียง
รู
อันนี้คือโมลู่แล้วถ้าไม้ไผ่ลูก
ไม้ไผ่จะเสียงเบาค่ะ
มันจะเป็นยังไงลูกไม้ไผ่ วู้ ตัวหนึ่งวู้ตัวหนึ่งรูรูใช่หรือเปล่าโมลู่กับไม้ไผ่
สุดยอด
ถูกต้องครับ
โอ้เก่งมากครับ
โอ้โห
เดี๋ยวขอถามต่อได้ไหมลูกขอถามต่ออีกข้อหนึงนะทีมงานครับ ขอเพิ่มความยากครับ
โอ้โหสองเสียงผสานกันนี่ก็ยากมากเลยนะ
เสียงด้วย
โอ้โห
ยากมาก
ร้ายกาจร้ายกาจ
ใจโหด
ยากอันนี้ยาก
ใครจะไปรู้เนอะ
อันนี้ยากมากหนูเท่าที่หนูฟังนะลูกหนูจับว่าหนูได้ยินเสียงควายกี่ตัว
3ค่ะ
เฮ้ยหนูได้ยินตัวไหนบ้างลูก
น้องเกดน้องโมลู่แล้วก็น้องไม้ไผ่ค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
หนูมั่นใจอ่ะลูกหนูจะตอบเลยหนูอยากฟังหรืออยากฟังอีกรอบลูก
ตอบเลยค่ะ
เฮ้ย
โอ้โห
มีใครบ้างลูก
มีน้องเกดน้องไม้ไผ่แล้วน้องโมลู่ค่ะ
ท่านผู้การครับ ถูกไหมครับ
ถูก
สิครับ
โอ้โหสุดยอดอ่ะ
เป็นไปได้ไง
จำได้ไง
ใส่มาสี่รอบนะ
โจทย์ต่อไปครับท่านผู้การครับจะมีคนได้ชิมนม
เยี่ยม
ว้าว
ชิมนมควาย
ไม่เคย
พาสเจอร์ไลท์เคยกินกันมาก่อนไหม
ยังไม่เคย
ผมไม่เคยฮะ
ด้วยการทายโจทย์ที่เราจะท้าทายท่าน
มาสิ
ซึ่งโจทย์เนี้ยเราทำล่วงหน้าแล้วท่านผู้การครับผมออกตัวก่อนว่าวันที่เราไปอ่ะน้องควายตื่นเต้น พอเขาตื่นเต้นอ่ะเขาก็ให้นมได้ไม่เยอะมาก แล้วตัวน้องเองเนี่ยเวลาน้องรีดเนี่ยมือยังไม่แข็งแรงเท่าผู้ใหญ่ การเร่งปริมาณให้ได้นมเยอะเนี่ยก็จะไม่เท่าผู้ใหญ่ ท่านผู้การครับ3ท่านเนี่ย จะมี2ท่านเป็นผู้โชคดี
ว้าว
พี่ซุปขอทีมงานขึ้นภาพหน่อยครับ เรามีโมลูมีน้องเกดแล้วก็มีสาวนุ้ย กาฟิลมีเวลา35วินาทีเท่ากันคิดว่าโมลูน้องเกดสาวนุ้ย ใครที่น้องจะรีดนมได้มากที่สุดกรรมการเลือกตอบได้เลยครับ
สาวนุ้ยค่ะสาวนุ้ย
ครูเงาะตอบสาวนุ้ย
ค่ะ
ถ้าเป็นผมเหรอ ผมเลือกโมลู
โมลูพี่หอยนะครับสาวนุ้ยครูเงาะ
ครับ
พี่ป๋องต้องน้องเกดแล้วนะ
ลูกเกดน้องเกดครับ
ต้องน้องเกดแล้วนะ
ครับ
ย้ำอีกครั้งนะครับ ครูเงาะเลือกสาวนุ้ยพี่ป๋องเลือกน้องเกดและพี่หอยเลือกโมลูทีมงานครับ มาเลยครับ ไปแล้วครับ
โอ้โห
โมลูเยอะ
โอ้สาวนุ้ยไม่ออกเลยอะลูก
สาวนุ้ย
หนักนะน่ะ
สาวนุ้ย
เลยโมลูมาดีอ่ะ
โอ้โมลูงานดีอะลูก
โอ้โมลูเยอะมาก
น้องเกดเอาหน่อยลูกน้องเกด
โมลูอยู่แล้ว
น้องเกดเอาหน่อยลูกน้องเกดเอาน้องเกดหลังม
ากาฟิลขำใหญ่กาฟิลขำอะไรลูกขำน้องเกดหรือขำอะไรลูก
น้องเกด
ขำน้องเกด
สาวนุ้ยไม่มีอะไรออกมาเลยเหรอ
เอาอีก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 
5 วิครับ
สู้
ๆน้องเกดน้องเกด
สาวนุ้ย
น้องเกด
โมลูมาแล้วโมลู
น้องการครับเวลาจบแล้วครับ เวลาเราหมดแล้วเท่าที่ดูเนี่ยโมลูมาดีนะ
มาดีอยู่แล้ว
โมลูมาดีครับแต่ว่าน้องเกดกับสาวนุ้ยเนี่ยต้องวัดกัน
ใช่
และ น้ำนมที่ได้จากควาย3ตัวนี้เป็นอย่างไรลองชมกันครับ โมลูครับ
เยอะนะโมลูเยอะนะ
โมลูงานดีลูก
น้องเกด
เฮ้ยจริงเหรอ
เฮ้ย
สาวนุ้ย
สาวนุ้ยยังเยอะกว่าน้องเกดอีกนะ
ชัดเจนนะครับ โมลูเยอะสุด อันดับ2สาวนุ้ยและอันดับ3น้องเกดครับ
เย้
ทีมงานครับรางวัลมาครับ
โหลเลยเรา เฮ้ยอิจฉาเขาจังเลย
นี่คือขวดละ45 บาทครับ ท่านผู้การครับเดี๋ยวเราไปทดลองชิมกันได้
จ้ะ
ในห้องแต่งตัวนะครับนี่คือ นมควายแต่ว่าที่เอามาตรงนี้เอามาเพื่อให้เพื่อนอีกคนหนึ่งได้รู้ว่าเขาไม่ได้
ไม่เป็นไร
ขอสัมผัสหน่อยได้ไหม
ได้เลยครับพี่
เฮ้ย ไม่เคยเห็นเลยนะ
เด็กคนนี้เชี่ยวชาญแล้วก็ชำนาญเรื่องควายที่เขาเลี้ยงมากทั้งดูแลเอาใจใส่ทำความสะอาดให้อาหารรีดนมและเล่นเป็นเพื่อนกับควายนี่คือความเก่งของน้องกาฟิล ส่วนในการเล่นเกมนะครับกรรมการของผม3ท่าน
ครับ
มีผู้เข้าเส้นชัยไป2ท่าน
ครับ
ก็คือพี่หอยและครู
มันแน่นอนอยู่แล้วครับ
โอ้เสียดายเลย
กาฟิลลูกกลางเวทีเลยครับ ท่านผู้การครับวันนี้เรารู้จักกับเรื่องราวทักษะความสามารถและในความชำนาญที่น้องกาฟิลมีต่อควายเพื่อนของเขาทั้ง 13 ตัว พวกเรารู้สึกไงกับน้องกาฟิลครับ
กาฟิลแบบดูเป็นเด็กที่มีชีวิตน่าอิจฉามากเลยนะ หนูมีความสุขหนูอยู่กับธรรมชาติ แล้วที่สำคัญคือ หนูเป็นเด็กที่มีความเมตตาเราสามารถสัมผัสได้เลยว่าหนูรักเขาจริงๆแล้วก็ยังขยันขันแข็งช่วยงานคุณตาคุณยายพาเขาไปทำโหเวลาหยิบจับอะไรมันรู้เลยว่านี่คือคนที่ทำเป็นจริงๆนะครูชื่นชมมากๆเลยนะขอให้หนูมีความสุขรักษาความดีแบบนี้ต่อไปนะลูกนะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ท่านผู้การครับและความฝันที่พากาฟิลมาซูเปอร์เทนเนี่ยครับก็คือว่าอยากได้จักรยานครับท่านคณะกรรมการครับ
รักสัตว์รักควายแบบนี้พวกเรา3คนให้ผ่าน
ผ่านค่ะ
ขอบคุณค่ะ
กาฟิลลูกพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวชีวิตของกาฟิลทักษะของเราที่มีต่อการเลี้ยงน้องควายทั้ง 13 ตัวให้พี่ๆผลิตภัณฑ์เด็กโคโดโมะทราบแล้วและนี่คือสิ่งที่พี่ๆเขาเตรียมให้กาฟิลนะลูกหันไปมองด้านนั้นลูก พี่ๆทีมงานครับขอความฝันให้น้องกาฟิลจากพี่ๆผลิตภัณฑ์เด็กโคโดโมะครับ
โอ้โห
อืม
สีหวาน
อุ้ย
ท่านผู้การครับจักรยานคันนี้คือจักรยานคันแรกในชีวิตน้องไม่เคยมีจักรยานของตัวเองมาก่อนครับกาฟิลลูกหันมามองได้แล้วครับ
นี่
กาฟิลลูกไม่ได้ให้แค่จักรยานนะ ให้อานด้วย ให้หมดเลยแล้วก็มีทุนการศึกษาให้หนูด้วยรวมวันนี้มอบให้ลูกจากพี่ๆผลิตภัณฑ์เด็กโคโดโมะ 20,000 บาทครับ กาฟิลจ๋าและเพื่อสุขอนามัยที่ดีลูกมาดูนี่ครับผลิตภัณฑ์เด็กโคโดโมะลายใหม่ดาบพิฆาตอสูรมีทั้งแป้งแปรงสีฟันแชมพูสระผมยาสีฟันทั้งหมดนี่ลูกมอบให้ลูกจากพี่ๆผลิตภัณฑ์เด็กโคโดโมะครับ กาฟิลครับวันนี้เราทำความฝันได้มากมายเลย หนูรู้สึกยังไงกับตัวเองลูก
หนูภูมิใจในตัวเองค่ะ
หนูอยากบอกความภูมิใจตรงนี้กับใครที่สุดหนูอยากจะพูดกับใครลูก
แม่ค่ะ
กับแม่นะลูกอยากจะบอกอะไรกับคุณแม่ถึงความรู้สึกในวันนี้ กาฟิลอยากจะพูดอะไรกับแม่เชิญเลยลูก
ขอบคุณคุณแม่มากเลยนะคะที่สอนหนูมาอย่างดีนะคะ
โอ้
น้ำตาแห่งความปิติ เข้าใจเลยอะ ปิติอะปิติความปิติ
ครูก็เคยเป็นพวกเราเคยเป็นหมดเลยลูกเวลาพูดถึงคุณแม่แล้วน้ำตาไหลเนี่ยเป็นกันทุกคนเลยลูก
ท่านผู้การครับ บางครั้งเนี่ยเราไม่สามารถพูดความรู้สึกในใจได้เพราะว่ามันเป็นความอิ่มใจตื้นตันความรักความผูกพันแล้วก็ผมยืนยันว่าตรงนี้มันเป็นน้ำตาของความสุขเราทราบดีเพราะว่าเราเคยผ่านเรื่องราวแบบนี้มานะครับวันนี้เราได้เห็นแล้วว่าเด็กคนนี้เขาเก่งขนาดไหนเด็กคนนี้มีชื่อว่าน้องกาฟิลครับมาจากนครศรีธรรมราชบอกคำเดียวสั้นๆลูกรักใครบ้างบอกหน่อยลูกหนูรักใครบ้าง
รักแม่ค่ะ
รักใครอีกลูก
รักแม่เฒ่าค่ะ
ใครอีกลูก
แล้วรักพ่อออกค่ะ รักคุณตาค่ะ
แล้วถ้าติดต่อซื้อผลิตภัณฑ์ของหนูเนี่ยต้องติดต่อไปที่ฟาร์มชื่ออะไรลูก
ทวีชัยฟาร์มค่ะ
ถ้าบอกว่าติดต่อมาจากซุปเปอร์เทนถูกลงหรือว่าแพงขึ้นลูก แพงขึ้นเหรอลูกจะดีเหรอลูก หรือเท่าราคาปกติลูก
ปกติ
ปกติ เบอร์โทรอยู่ข้างหน้าใช่ไหมลูก เวลาซื้อมาซื้อที่ฟาร์มได้ใช่ไหมลูกซื้อที่ฟาร์มได้เนาะ ตอนนี้ทางบ้านเขาอยากเห็นอย่างเดียวเลยเป็นภารกิจสุดท้ายของน้องกาฟิล เดี๋ยวพอเรานับ1 2 3นะหนูต้องยิ้มหวานที่สุดเท่าที่พวกเราจะได้สัมผัสรอยยิ้มจากหนูเพราะหนูเป็นคนที่ยิ้มหวานมาก1 2 3
เจ็บเจ็บเจ็บ
อัจฉริยะพันจิ๋วของเราจากทวีชัยฟาร์มนะครับน้องกาฟิลครับ กาฟิล หนูเข็นจักรยานหนูเองเลยลูกเก่งมากลูกคนนี้
bye bye ลูก bye bye ลูก bye bye
เอ็นดูจริง
เก่งลูกเก่งเก่งเก่งลูกจำได้เก่งเก่งลูกเก่งมากเลยร้องใจเรา แต่ตื่นเต้นนิดเนาะ
จบลงแล้วนะครับกับกิจกรรม Super Art Charity ที่ Noble Play เพลินจิตนะครับต้องขอบคุณกรรมการทุกท่านด้วยนะครับที่ไปร่วมทำบุญด้วยกันนะครับแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนั้นที่ไปให้กำลังใจกันนะครับและงานต่อไปของเรานะครับจัดขึ้นวันที่ 17 ธันวาคม
ครับ
งาน Super 10 ครับเป็นการปะทะกันระหว่างเหล่าศิลปินดาราตรงนี้มี 2 ตัวเต็งอยู่ และพี่ๆดารามารวมตัวกันนะครับมีอดีตทีมชาติด้วยนะปะทะกับเด็กซุปเปอร์เทน งานนี้ครับไม่มีการขายบัตร เป็นงานที่แจกบัตรฟรีเพียงแต่ว่าเมื่อไปถึงที่งานเนี่ยก็จะมีมุมให้ร่วมกันกุศลได้ถ้าสนใจร่วมกุศลก็ไปทำบุญที่หน้างานได้นะครับสนใจก็ดูรายละเอียดของเราได้นะครับที่แฟนเพจของเราซุปเปอร์เทนซุปเปอร์จิ๋วว่าวิธีการรับบัตรเป็นอย่างไรนะครับ
ถ้าไปในงานไม่ได้นะคะสามารถร่วมบริจาคทางออนไลน์นี่ตามนี้ได้เลยนะคะทั้งหมดเราจะเอาไปให้กับกสศแบบ 100% เลยนะคะ
ก็จะเป็นการช่วยเด็กที่กำลังจะหลุดจากระบบการศึกษาครับได้กลับมีโอกาสเข้ามาเรียนอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
เราช่วยเขาอีกแรงครับทำบุญด้วยกันนะครับ ท่านผู้การครับเวลาที่เราไปถ่ายทำรายการเนี่ยมันจะมี footage เยอะมาก ขั้นตอนที่เราไม่ได้ออกอากาศในรายการ เราก็ออกทางออนไลน์ครับ ทาง Facebook ทาง YouTube แล้วก็ล่าสุดเรามี TikTok Superjeew Official ของเราจะมีคลิปให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ลองไปกด Follow เราหน่อยนะครับ เพราะจะได้มีเรื่องราวแปลก ๆ ได้ชมกันนะครับ แวะไปเยี่ยมชมกันได้นะครับ ที่ TikTok ของเราครับ Superjeew Official ครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ อย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ